สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับช่อง AEY Auto Import อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีส่งมอบรถ Alphard SC เป็นรุ่นท็อปน้ำมันนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจมาออกรถกับทาง AEY นะคะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของรถ Alphard คันนี้เลยสีขาว
ค่ะ
จองตั้งแต่เดือนไหนคะ
เพิ่งจองเมื่อวันที่ 30 มีนานี่เองค่ะใช่ค่ะ
ว้า วไวมากไม่ถึงเดือนเลยนะคะ ได้รับรถแล้ว
10 10 10 วัน ประมาณ 10 วันได้รับรถแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ประทับใจมาก
แล้วเป็นไงบ้างคะ ได้ติดตามทาง AEY ผ่านช่องทางไหนคะ
IG ค่ะ ติดตาม IG ตลอดใช่ค่ะ
IG คุณเอ๋นะคะ
คุณเอ๋ค่ะติดตามทาง IG
แล้วได้ติดตามแล้วเป็นไงคะ การบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นแล้วก็แบบว่าถูกใจนะคะ เพราะว่าที่นี่รถได้เร็ว แล้วก็มีรถสวยๆให้ลูกค้าได้ทันใจมากค่ะ
อือฮึ ค่ะ เห็นบอกว่าอยู่จังหวัดภูเก็ตด้วย
ประทับใจ ใช่ค่ะ <chuckles>
ลูกค้าเดินทางมาจากภูเก็ตเลยนะคะแล้ววันนี้ก็เดินทางกลับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คิดว่าเป็นพรุ่งนี้อะไรอย่างงี้ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจิ๊บขออนุญาตนะคะ โทรหาคุณเอ๋นิดนึง
ยินดีค่ะ
อยากจะให้ขอบคุณนะคะ ผ่านไลฟ์นิดนึงนะคะค่ะ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
วันนี้เราก็มาส่งมอบรถ Alphard สวยๆแบบนี้เลย จองแป๊บเดียวค่ะ ได้รถเร็วมาก <laughs>
แป๊บเดียวค่ะ <chuckles> 10 วันค่ะ 10 วันได้รถแล้วค่ะ
ยินดีกับลูกค้า
จองยี่ห้อดังไว้ประมาณตั้งแต่เดือนตุลา
ยี่ห้อ
ตอนนี้ยังไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนใจแล้วค่ะ
เหรอคะ
<chuckles>
สวัสดีค่ะพี่เอ๋ค่ะ
สวัสดีจ้า
ลูกค้าค่ะคุณปุ๊กค่ะมารับรถค่ะพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto นะคะ
ติดตามมานานแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยพอดีมาทำบัตรประชาชน
ค่ะ ได้ค่ะ น้องๆดูแลต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ดีไหมคะ
ค่ะ
ดีดีไหมคะได้รถทันเวลาก่อนสงกรานต์
ทันเวลาแล้วถูกใจรวดเร็วมาก ประทับใจมากค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเดินทางขึ้นลงหลายรอบ มารอบเดียวได้เลยค่ะ
ไม่ผิดหวังนะซื้อรถกับ AEY
ไม่ผิดหวังค่ะ ตั้งใจเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้ไปดูที่อื่นเลยค่ะ
จองมาตอนสิ้นเดือนเองค่ะพี่เอ๋แล้วรับรถเลย รับรถแล้ว จองมาตอนสิ้นเดือนค่ะ
อ๋อ
ใช
ค่ะเห็นไหมรับรถเร็วเร็ว
่รับรถเร็วมาก
ใช่ค่ะ เร็วมาก เร็วมาก ถูกใจค่ะ ถูกใจ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto นะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาด
ยินดีค่ะยินดีค่ะ สาธุค่ะ
รับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยค่ะ
สาธุค่ะ
เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ
ค่ะ น้องชื่อพี่โชคดีมีบุญค่ะ รถคันนี้
ค่ะเราโชคดี
มีชื่อใช่ค่ะ <laughs> มีชื่อแล้ว
<laughs> มีชื่อแล้ว
ทรัพย์นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ได้ขอบคุณมากนะคะพี่เอ๋ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เป็นใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจิ๊บอยากจะให้ลูกค้าส่งน้ำพระนิดนึงนะคะก่อนที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พวงมาลัยพวงมาลัย พวง อันหนึ่งอันสี ค่ะ อันนี้จะเป็นพวงมาลัยช่วงสงกรานต์นะคะ <laughs> ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดินทางจะได้ปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
แล้วก็เรามีสายสะพาย
ะ
ใช่
ด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับแบบว่าเต็มที่เลย
ค่ะอนุญาตนะคะ
อยู่ๆเป็นนางงามซะอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เราจะเป็นนางสงกรานต์ <laughs> เป็นสายสะพาย AEY Family นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเป็นการยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอย่างเป็นทางการนะคะ
โอ้ยไม่บอกเลยจะได้แต่งตัวแบบว่า
<laughs>
สายสะพายนี่ให้ไปเลยเหรอคะเนี่ย
สวยๆ ให้เลยค่ะ ให้เลย
โอ้
จะได้ยืนยันว่าลูกค้าเป็นครอบครัว AEY
โอเคค่ะเยี่ยมค่ะ
ตัวจริงเลย <laughs> ค่ะค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญที่หน้ารถเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องแพรวนะคะ อธิบายในเรื่องของตัวออปชันนะคะ ว่าออปชันคันนี้มีอะไรบ้างนะคะลูกค้าจะได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเชิญน้องแพรวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เครื่อง
ค่ะก็ตัวนี้นะคะเป็นเบนซินล้วนนะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนเครื่องยนต์2,500นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แรงม้านะคะ182แรงม้าค่ะแม็กของเรานะคะ18นะคะล้อ18นะคะตัวนี้ก็จะดีไซน์สปอร์ตนะคะส่วนข้างหน้าเนี้ยค่ะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบสปอร์ตนะคะ
ใช่ อันนี้ลูกค้าติดตัวชุดแต่งโมเดลลิสต้ามาด้วย
นี่ ใช่ ด้วยค่ะก็จะสวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
หล่อๆเลย
ค่ะ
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 ค่ะแล้วก็ ตรงข้างในภายในของเรานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังเลยค่ะปรับไฟฟ้า นั่งสบายไหมคะเมื่อกี้ลองนั่ง
นั่งสบายมากได้สัดส่วนที่แบบลงตัวแล้วมัน
<laughs>
รู้สึกคุ้มค่านะคะที่ตัดสินใจซื้อในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะก็สามารถปรับเอนสบายเดินทางได้สบายมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
คะ
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญหน้ารถค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะก็ อยากให้พี่ปุ๊กอะค่ะแนะนำลูกค้าแฟนเพจนิดนึงค่ะว่าให้มาดูรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำมาที่โชว์รูม AEY นิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ฝาก AEY ด้วยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่ามาก็ติดต่อจอง น้องบอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ทั้งๆที่ตอนนี้สถานการณ์ทั้งแผ่นดินไหวทั้งสงคราม ทางน้องก็สามารถจัดรถให้เราได้รวดเร็วทันใจมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจิ๊บขออนุญาตแจ้งนะคะวันหยุดของทาง AEY นะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของเราจะหยุดตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 16 นะคะเปิดอีกทีก็คือวันที่ 17 นะคะพรุ่งนี้มีเวลาเหลืออีก 1 วันถ้าลูกค้าสนใจยังไงแวะเข้ามาที่โชว์รูมกันได้นะคะหรือถ้าไม่สะดวกค่ะโทรมาที่เบอร์โทรนะคะ
ยังทันนะคะ
02-587-4666 ค่ะหรือ 086-668-1999 นะคะโชว์รูมเรามี 2 โชว์รูมนะคะที่กรุงเทพนะคะอยู่ตรงกม. 14 ใกล้ๆแยกมีนนะคะแล้วก็ที่โคราชค่ะอยู่แถวแถวเส้นถนนมิตรภาพตรงข้ามเดอะมอลล์โคราชนะคะยังไงก็อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถกันเยอะๆนะคะแล้วก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะก็อยากให้ เดินทางขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่ปูขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ โอ้ขออนุญาตถอดนะเดี๋ยวลูกสาวแซว เดี๋ยวลูกสาวแซว
น่ารัก
ลูกสาวแซวแน่นอนเลย
เดี๋ยวเก็บไว้ให้เนี่ย
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้เลย <laughs> เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูป เดี๋ยวให้ค่ะ